ก็โอเคก็สวัสดีครับผมวิทย์ RB นะครับผมวันนี้นะครับ พบกับรายการ Anime Food EP ที่ 7 นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาทำสตูของคุณยอนะครับผมยอฟอร์เจอร์ของเรานั่นเองครับผมจาก Spy Family นะฮะแต่ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะครับว่าวัตถุดิบมันมีอะไรบ้างนะครับ
วัตถุดิบก็จะมีซอสหอยนางรมน้ำมันมะกอกหัวหอม allspice เกลือ ซอสมะเขือเทศ มะเขือเทศ เนื้อวัวสันสะโพก แล้วก็มีแครอท กระเทียม และมันฝรั่ง รวมไปถึงไข่ไก่1ฟองนั่นเองถ้างั้นก็หาจิเมะมาโช ขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็เอาเนื้อวัวสันสะโพกเนี่ยมาหั่นนะครับผมแกะก่อนแล้วกันนี่แกะอย่างงี้นะฮะนี่แกะออกมาเลยมาหั่นเป็นก้อนเหลี่ยมๆนะครับผมดูนะ มา เลเซอร์เบลด ตื้อ เกียร์บันคนละเรื่องเลย วิ่ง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  มัวแต่เล่นนั่นแหละ นี่ครับผมหั่นอย่างนี้นะครับผมหั่นแบบนี้นะครับผมวุดวัดวัดวัดวุด นี่เป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้เลยนี่ก้อนๆอย่างนี้นะฮะโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผม แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะครับผมนี่ประมาณนี้เลย และจากนั้นนะครับผมเราก็เอาเนื้อวัวนะครับผมที่เราหั่นไปเมื่อกี้นี้นะฮะก็มาทำการทอดนั่นเองครับผมลงกระทะไปเลยซึ่งระหว่างทอดนะครับผมเราก็จะได้กลิ่นหอมของน้ำมันมะกอกที่ผัดกับเนื้อวัวนะครับผมโคตรหอม นี่ขนาดไม่ใส่ผักไม่ใส่กระเทียมนะโคตรหอมเลยผมบอกเลยครับผมตอนผัดอ่ะโคตรหอม หอมมากเลยครับผม โคตรหอมนะผม หอมไปหิวไปนะครับผมโคตรหิวอ่ะ <laughs> ก็โอเคก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับขั้นตอนการทอดเนื้อวัวนะครับผม มาขั้นตอนต่อไปกันเลยมาครับผมมา ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็จะมาเตรียมผักกันนะครับผม เริ่มที่แครอทนะครับผมเราจะทำการสับแครอทนะครับผมให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยแบบนี้ครับผมชับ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  นี่ครับผมแบบนี้ออกมาแบบนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นมันฝรั่งนะครับผมมันฝรั่งเนี่ยเราจะทำการหั่นเป็นก้อนๆครับผมแบบนี้นะฮะนี่แบบนี้เลย ไม่ยากครับผม ขั้นตอนต่อไปหั่นหัวหอมนะครับผมเราจะหั่นส่วนบนออกก่อนนะครับผมแล้วก็แกะเปลือกออกนะฮะ แล้วจากนั้นก็ทำการหั่น หัวหอมแบบนี้นะครับผมเนี่ยสับสับสับแล้วสับสับสับอย่างนี้นะฮะนี่หน้าตาแบบนี้เลยขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเทน้ำมันมะกอกลงไปในกระทะนะครับผมแบบกะปริมาณเอานะฮะนี่ประมาณนี้ครับผม ไม่เยอะมากไม่ควรเยอะนี่ประมาณนี้เลยนี่ จากนั้นนะครับเราก็ใส่ผักที่เราหั่นเมื่อกี้ลงไปนะครับผมนี่หัวหอมลงไปแล้ว โอเค ใส่ให้พอใจเลยครับผมนี่ กะปริมาณเอานะครับ คลิปนี้ใช้แต่กะปริมาณอย่างเดียวครับผมไม่มีปริมาณชัดเจนนะฮะ ผัดให้มันออกน้ำตาลหน่อยครับผมแบบนี้นะฮะผมแล้วจากนั้นก็ใส่มันฝรั่งลงไปนะครับผม ใส่ ไม่ต้องเยอะมาก นะฮะ โอเค แบบกะปริมาณเอา โอเคมา แล้วก็ผัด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 ไปนะครับผมนี่ ถัดไปก็เราก็ใส่กระเทียมกับแครอทลงไปนั่นแหละครับผมนี่ใส่หมดเลย แล้วจากนั้นก็ เพิ่มอีกเพิ่มจนกว่าจะพอใจครับผมกะปริมาณเอานะ โอเคจากนั้นก็ผัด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 ไปนะผมนี่ให้มันหอมนะฮะโอเคเริ่มหอมแล้วเริ่มหิวแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วโว้ยพอผัดได้ประมาณหนึ่งครับผมก็ใส่ซอสหอยลงไปนะฮะประมาณนี้เลยใส่ตามใจครับผมถ้ามันไม่พอก็ใส่เพิ่มได้นะฮะพอผัดได้ประมาณหนึ่งครับผมก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะครับผมในกระทะนะฮะนี่ประมาณนี้ครับผมไม่พอก็สามารถเพิ่มได้ฮะ โอเค มา แล้วก็ผัดต่อนะครับผมจากนั้นก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยครับผมแอบหั่นนะมันเลยไม่ได้ถ่าย ลืมจากนั้นก็ผัดครับผมนี่ประมาณนี้ครับผม โอเคต้องใส่ผมหั่นใหญ่ไปเดี๋ยวใช้ตะหลิวหั่นแล้วกันนะฮะ โอเค โอเคมา โอเค หลังจากผัดได้ประมาณนึงนะครับผมก็จะใส่ราชาแห่งเครื่องเทศตะวันตกลงไปครับผมหรือ King of Western Condiment ครับผมซึ่งเป็นฉายาที่ผมตั้งให้นะครับผมนั่นก็คือ All Spice นั่นเองมา แกะออกมา ใส่ลงไปในกระทะเลยโอเคประมาณนี้ครับผมใส่ไม่ต้องเยอะมากแล้วก็ผัดต่อไป พอผัดได้ประมาณหนึ่งนะครับผมเราจะใส่เครื่องปรุงที่มีชื่อว่าสุ่มกาชาแล้วได้ของที่ไม่อยากได้นั่นก็คือเกลือนั่นเองครับผม <laughs> ใส่ลงไปนี่ประมาณนี้เลยครับผมนี่ใส่เท่าที่ใจอยากจะใส่ลงไปนะผมลงในกระทะนะฮะโรคตับถามหาแน่ตู <laughs> ใส่เยอะอย่างนี้แล้วก็ผัดต่อไปนะครับผมโอ้โห นี่ผัดเลย ผมรู้สึกว่าน้ำมันน้อยไปหน่อยโอ้ใส่ซอสหอยเพิ่มไปสักนิดนึงแล้วกันไม่นิดและนี่เยอะแล้ว โอเคเยอะๆเลยเยอะๆเลย ให้มันมีน้ำมีนวลหน่อยนี่แล้วก็ผัดต่อไป อ้าวตะหลิวหลุดโอ้ขอโทษครับแล้วก็นำเนื้อวัวนะครับผมที่ทอดไว้ช่วงแรกๆเลยของคลิปนะฮะ ลงไปในกระทะเลย โอเค จากนั้นก็ผัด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 ไปนะครับผม แล้วก็เสร็จครับผม นำใส่จานเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วนะครับผม ยังเหลือขั้นตอนสุดท้ายอีกนะฮะโอเค ท่านั้นก็ไปขั้นตอนสุดท้ายกันเลย ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายนี้นะครับผมลืมกดวิดีโอครับผมลืมกดถ่ายครับผมโอ้โหมันหอมมากจนลืมกดถ่ายฮะอันนี้พูดจริงอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผมหอมจริงๆอ่ะ ก็เลยทำเป็นแอนิเมชันง่ายๆมานะครับผมก็คือมันคือทอดไข่ธรรมดานี่แหละทอดไข่ดาวธรรมดาเลยนะฮะ ก็คือเอาน้ำมันมะกอกเนี่ยใส่ลงในกระทะแล้วก็ ตอกไข่ครับผมลงไปในกระทะแค่นั้นก็ทอดจนสุกแค่นั้นเลยแล้วก็นำไข่ดาวเนี่ยวางใส่จานครับผมประมาณนั้นแค่นี้แหละ โอเคครับผมคังเลียวชิมาตาเสร็จแล้วนะครับผมงั้นก็ อิตาดากิมัส โอเคเดี๋ยวลองกินเนื้อก่อนหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย เฮ้ย มันนึกว่ามันจะอร่อยขนาดนี้เห็นแหละ
อร่อย ไม่คือมากินเลยไม่ไหวแล้วหิวข้าวแล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมโอเค และก็อย่าลืมโดนได้ที่ Super Thanks นะครับผมฮะแล้วก็อย่าลืมสมัคร YouTube Membership ด้วยนะครับผมถ้างั้นก็ see you again next video แล้วครับผมแล้วเจอครับในคลิปต่อไปด้วยกันเย้เฮ้ ไม่ไหวแล้วหิว หิวมากเลย
おそらく気づいてしまったみたい。あくびの色した毎日を丸ごと映画のように変える。ただとしかけに出会え。